สวัสดีชาว Sony Vegas อีกครั้งครับ วันนี้ผมจะมา ทำการ ใช้โปรแกรม Sony Vegas นะฮะในรูปแบบตัวเต็มนะครับสำหรับปัญหานี้ก็คือคนที่โหลดมาแล้วอยากใช้ Vegas ตัวเต็มนะฮะแบบไม่เต็มตอนนี้เรามีหนทางแก้ครับ คือให้ต้องโหลด Keygen มานะครับ แล้วผมจะสอนการใช้ Keygen นะฮะซึ่งง่ายมากนะครับ ตอนแรก เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับ Vegas Pro สิบ นะฮะคลิกที่ลิงก์ด้านบนครับ ตรงนี้ฮะ นะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะฮะ มีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเมกนะครับผม พอโหลดมาแล้วครับ double click ครับ นะฮะ มาถึงหน้านี้นะครับ เลือกภาษาในการติดตั้งนะครับ เป็น English Next นะฮะ ตรงนี้ download and install new newer version ก็คือว่าดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจากเว็บนะฮะ เพราะตัวนี้ผมโหลดมานานแล้วนะฮะ ตัวนี้มันก็เลยถามอย่างนี้นะฮะ ครับ เราไม่โหลดครับ เรา install current version นะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งโหลดมาใหม่สดๆเลย มันก็จะ ล่าสุดแล้วคงไม่มีให้เลือกฮะ โอเคครับ เลือกพื้นที่ลง สร้าง shortcut install ฮะ นะครับ นี่ก็ทำการลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะฮะ Vegas Pro สิบจุดศูนย์ has been successfully installed นะฮะ กด finish ไปครับ ก็เห็น shortcut นะครับ shortcut ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ตอนแรกเราจะทำยังไงนะฮะ อย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมนะครับ จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ แต่อย่าเปิดเลยดีกว่านะฮะ นะฮะ โหลด Key Digital Insanity หนึ่งจุดเก้า Keygen ไปนะฮะ ในที่นี้ผมจะไม่เผยลิงก์ให้นะฮะ คือต้อง add อีเมลมานะครับผม แล้วถึงจะเอาให้นะฮะ หรือไปหาโหลดที่ไหนก็ได้นะฮะ นะครับคลิกนะฮะ แตกไฟล์ครับ extract here ฮะ ก็จะได้โฟลเดอร์ Digital Insanity หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ซึ่งแอนตี้ไวรัสทั้งหลายนะฮะ จะหาว่ามันเป็นไวรัสนะครับ ให้เราทำการปิดแอนตี้ไวรัสไปก่อนนะฮะ นะครับ ปิดแอนตี้ไวรัส นะฮะ เมื่อปิดแอนตี้ไวรัสไปแล้วนะฮะ มาดับเบิลคลิกที่ Keygen นะฮะ แล้วก็รอ นะฮะสิบวินาทีนะครับผม กด continue ครับ เมื่อ Keygen ขึ้นมานะฮะ ตรง product name นะฮะ ตรงนี้เลือกเป็น Vegas สิบจุดศูนย์ นะครับผม สามสิบสอง and หกสิบสี่ bit series นะฮะ กด patch ครับ จากนั้นนะฮะ เลือกไปที่ เลือกไปที่ drive ที่ลงเอ่อ directory ที่ลง Sony Vegas ก็คือได้ C Program File Sony นะฮะ แล้วก็เลือก Vegas สิบจุดศูนย์ ครับ เราให้โปรแกรมทำการ patch ครับ นะฮะ ก็จะขึ้นว่า the file has been patched successfully นะฮะ อ่า ต่อมานะครับ เปิด Vegas Pro ขึ้นมาครับ จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นว่า Register of Vegas Pro Require อะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องครับ กด next ไปครับ ตรงนี้จะมีโค้ดได้ใส่ใช่ไหมครับ หนึ่ง อาร์ แปด นะครับผม ให้เราทำการ copy serial number ตรงนี้มาครับ หนึ่ง อาร์ แปด เหมือนกันเห็นไหมฮะ copy ไป paste next นะฮะ ตรงนี้เลือกเป็น register from another computer นะครับผม next next แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับ มั่วๆก็ได้ฮะ ติ๊ก by providing ด้วยฮะ กด next ครับ save ครับ save ตรงไหนก็ได้ฮะ ต่อมากด next ครับ ตรงนี้จะให้ใส่ เอ่อ โค้ดนะฮะ activation code นะฮะ ให้เรามาดูที่ Keygen นะครับ มาดูนี่ฮะ ตัวนี้ครับ ให้เราทำการ copy copy ไปฮะ copy paste finish แค่นี้เราก็สามารถใช้โปรแกรม Sony Vegas ได้แล้วนะฮะ นี่ครับ ใช้ได้แล้วฮะ